พี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอันหนึงเนาะสู่ฟัง สวยยังไงให้ผัวทิ้งนะอืมคนงามเป็นหยังคือถือถือเปิ้นผัวถิ่ม เรื่องมันมีอยู่ว่าอีน้องคนหนึงมาถามว่า ยายว่าซั่นว่าอั่นฉันไปพ้อเมียน้อยผัวฉันแม่มามาผู้ให้แถมพี่น้องเอี้ยว่าซั่นว่าผู้ให้ผู้ให้ดำกะดำเตี้ยกะเตี้ยอ้วนกะอ้วนปานนั้นผัวฉันก็ยังไปมีลูกนำเขาว่าซั่นว่าจะมาเบิ่งสภาพฉันนี่เอี้ยว่าซั่นว่า อันทั้งผู้ดีทั้งผู้งามจังไดผัวฉันค่อยอันไปอันเอาเอาเมียจังสั่นอันเอาเมียน้อยจังสั่นฉันเครียดบ่แม่นเครียดหยังไงเครียดว่ามันหาเมียน้อยอันได้อันผู้ขี้ร้ายอีกน่ะคันได้ผู้งามก็สั่นฉันสิบ่เครียดดอกเอี้ยว่าซั่นฉันก็เลยว่าอ้าวซั่นดอก อันเธอเป็นคนจังไดอยู่บ้านอยู่เฮียนเธอเฮ็ดหยังฉันนั่นไลฟ์สดขายของว่าซั่นว่าอยู่บ้านขายของแต่ผัวฉันไปทำงานอันขับรถว่าซั่นว่า อันแล้วเธอเฮ็ดงานบ้านงานเรือนบ่นี่ฉันก็เฮ็ดอยู่เด้ล่ะว่าซั่นว่านางว่าน่ะนางก็ว่านางเฮ็ดอยู่อันงานบ้านงานเรือนน่ะ แต่ว่าอั่น แต่ว่าอั่น <coughs> ยามผัวฉันมานี่นะเรามักสิมากวาดเฮียนถูเฮียนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ว่าซั่นว่า เอาแล้วเธอก็ไปเฮ็ดไว้ท่าผัวโอ้ยฉันก็ไลฟ์สดขายของฉันก็เมื่อยเนาะว่าซั่นว่า ผัวฉันมาเราก็เฮ็ดเปล่ากะลุกกะลุนเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วแต่เราก็บ่ปากบ่เว้าอีหยังได้ใหญ่ว่าซั่นฉันก็บ่เข้าใจว่าอั่นเราเป็นหยังค่อยไปหาเมียน้อยได้อั่นผู้ให้ปานนั้นว่าซั่นน่ะโอ้ย ฉันวิดีโอคอลเบิ่งเฮียนนั่นนางแล้วโอ้ยพี่น้องบ่อยากสิเว้าสิ้นเป็นบ้วงๆกางเกงใน